ปิดท้ายไปอ่างทองหน่อยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งเหตุมีขโมยจะเข้าไปขโมยตู้บริจาคที่วัดต้นสน พอไปถึงเนี่ยขโมยถูกล้อมจับอยู่ในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้ชัดเจน หัวขโมยชื่อนายสุขเปรี่ยมรอดอายุ สามสิบ ปีครับ เนี่ยฮะเข้าไปหยิบตรงตู้บริจาคแบบนี้นะน้องไบรท์
อืม
แล้วก็เหมือนกับไปหลบอยู่ข้างหลังตู้อันนี้คือข้างหลังนะฮะแล้วก็เหมือนจะแงะจะเปิดแบบนี้
ค่ะ
แต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเจ้าตัวเนี่ยสะอื้นเลยครับ บอกว่าไม่ได้มีเจตนานี่นี่เจ้าหน้าที่มาแล้ว ไม่ได้จะเข้ามาขโมยแต่มาหลบคู่อริก็เลยเอาตู้บริจาคอะมาบังหน้าครับคุณผู้ชม
ผมลงผมลงวินมอไซค์รับจ้างมา แล้วผมกำลังเข้าไปซื้อของที่ร้านค้าเสร็จแล้ว ผมจะเดินขึ้นไปข้างบนนะพี่ แล้วก็ผมไปเจอไอ้นี่จำได้ว่าไม่ถูกกัน ผมก็รีบเดินลงมาข้างล่าง ข้างหลัง แล้วผมก็ข้ามมา ผมเห็นหลวงพ่อเขาเปิดเพลง ผมก็เลยเข้าไปแอบเพราะว่าผมกลัว ข้าวเหนียวกับหมูกับน้ำอยู่ในมือผมเลยผมไม่มีเจตนาผมแค่ยกลังมาบังตัวผมพี่
คือที่ยกลังจะเอามาบังตัว เพราะว่าเจอคู่อริครับ ตำรวจควบคุมตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคดีลักทรัพย์ครับ